ขอบวกหน่อยแบ่งกันใส่ดิเอ้าเลือดใครวะเนี่ยนี่เลือดกูเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนอ้าวล่วง3เลยเหี้ย ขึ้นได้แล้ว แล้วไงอะสีเขียวเหรอสีเขียวสีเขียวสีเขียว สีเขียวกูตายแน่เลยวะ เอาละครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Squid Game นั่นเอง ไม่ใช่ดิ ต้อง Crab Game นะฮะผมคุณผู้ชมลองคิดเล่นๆดูนะผมว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยผมได้เข้าไปอยู่ใน Squid Game เนี่ยหรือคุณผู้ชมเนี่ยได้อยู่เข้าไปอยู่ในโลกของ Squid Game เนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถเอาชีวิตรอดหรือว่าชนะเกมไปได้กี่เกมกันแน่นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้กันดูนะผมว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ในเกมนี้ทั้งหมดกี่เกมกันแน่นะครับผมนี่กูพูดมาตั้งนานแล้วยังหาห้องไม่เจออีกเหรอเนี่ย ฮึบมาข้าพร้อมแล้ว <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมทำเหมือนหนังจีนเลยวะไอ้ที่ทำอย่างเงี้ย เกมที่เดิมพันด้วยชีวิตผมจะเอาตัวผมไปอยู่ในเกมนี้เลยนะผมแล้วมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับอุ้ยไม่ใช่เอานี้เริ่มแล้วเหรอนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อไอ้นี่แน่ๆเลยไฟดับปะเฮ้ยเริ่มแล้วเหรอคืออะไรอ่ะอุ้ยเอ้า เจ็บด้วยเหรอเนี่ย คืออะไรวะคืออะไรวะ อุ้ยไฟดับโอ้เหี้ยแล้วมึงเฮ้ยมีไม้เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยใครตามมาเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยเอา เลือดใครวะเนี่ยนี่เลือดกูเนี่ยเฮ้ยแมวแมวแมวต้องขึ้นเตียงใจเย็นอย่าลนอย่าลนเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงก็ตามกูจริงเลยไอ้สัตว์มึงจะตามกูไปไหนไม่ต้องตามไม่เอาขึ้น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 เร็ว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 เพื่อนเพื่อนขออยู่ข้างบนหน่อยฮึบโดดไอ้เหี้ยไม่มีคนตามไล่ล่าเราอะ มีคนไล่ล่าเราไม่นะเฮ้ยอย่า ทำอย่างนั้นเฮ้ยไปแล้ว โอเคโอเคเราขึ้นมาบนสุดแล้ว ข้างบนนี้เราจะรอดนะฮะ แล้วไม้กูเป็นกิ่งไม้โง่ๆเนี่ยนะไอ้เหี้ย เอาไปเสียบมัดเมลโล่ไงวะเนี่ย จะไปตีใครตายได้วะเนี่ย ผมว่าไว้จิ้มตูดคนอื่นแน่เลยอะไม่รู้เว้ย เดี๋ยวมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาอุ้ยโอ้โห อ๋อ โอ้ โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยมึงมามึงมา ฮะแพ้เหรออ๋อชนะใช่ไหม ชนะนะผมยูฮู อ๋อผมเคยดูอยู่มันเป็นไอในซีรีส์นะฮะคือตอนคืนเนี่ยมันต้องฆ่ากันเองไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เฮ้ยอันนี้ผมก็เคยดู ไอ้ Squid Game รู้สึกจะด่านที่4มั้งด่านกระจกนะ ต้องมีคนกล้าคนนึงกูไม่ไปอ่ะ <laughs> กูไม่ไปอ่ะพวกมึงไปกันเลย เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเราเสียสละให้นายนายคือผู้กล้านายคือฮีโร่ที่หนึ่งในดวงใจเราเพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องวัดแบบว่าวัดดวงเฮ้ยเวลามันจับด้วยเนี่ยมันไม่มีใครกล้าไปเลยอ่ะนั่นๆๆอ้าวล่วงเอ้าเชี่ยทำไมเป็นรอยมันเป็นรอยอย่างนั้นอ่ะอ้าวโอเคกระจกนั้นได้อ้าวมึงโดดแล้วโดดกลับมาทำไมเนี่ยผมว่ามันต้องแบบสลับฟันปลาได้เลยอ่ะแบบสลับปึ๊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 บแน่เลยอ่ะเนาะใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนอ้าวล่วง3เลยเหี้ย <laughs> กูเฮ้ยเฮ้ยเออโอเค ฮึบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เอา โดดไม่ได้ โอ้ เอา ล่วงเฉยเลยด่านอะไรวะเนี่ย จะมีปุ่มที่หนึ่งปุ่มที่สามารถกดได้ แล้วทำไมอ่ะถ้ากดผิดแล้วเป็นไงวะตายงั้นเหรอยังไงวะไม่เข้าใจให้กดปุ่ม เอ้าเฮ้ยขึ้นไม่ได้ สีเขียวเฮ้ยสีเขียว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 เอ้าขึ้นไปไงอะ เออขึ้นงี้ได้ป่าวะเนี่ยเอ้า เออขึ้นงี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ได้หุ้ย โอ้เอาอะไรอะ แล้วขึ้นไปไงอะเอ้าคิดทำไมกูโดนเด้งกลับอะ เดี๋ยวก่อนนะไอ้เก้าอี้พวกนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ปะเนี่ยเก้าอี้พวกเนี้ยมันต้องมีอะไรให้เล่นแน่ๆน่ะโดนดีดกลับอีกแล้ว โดนดีดมาอย่างนี้ What the fuck <laughs> กูจะขึ้นไปไงเนี่ยเอาดู โดนดีดกลับเอ้า เราต้องพยายามขึ้นไปให้ได้ใช่ปะ สีเขียว เป็นสีเขียวต้องไปกดสีเขียวใช่ปะ อ่ะกดสีเขียว เอ้าเฮ้ยนี่ขึ้นไปง่ายเลย เดี๋ยวมึงขึ้นไปง่ายมึงขึ้นไปได้ไงวะ อ้าว ไอ้นั่นตาย โอ้ โอ้นี่ขึ้นได้นี่ขึ้นได้อ้าว ขึ้นได้แล้ว แล้วไงอะ ตอนนี้ภูรินยังไงให้กดอะไร สีเขียวเหรอสีเขียวสีเขียวสีเขียว สีเขียวกูตายแน่เลยวะอะไรวะเนี่ยสีเขียวเอ้าถูก ถูกเว้ยยูฮู อ้าวถูกเฉย เอาว่ะอันนั้นสีฟ้าเอาแล้วไงต่อตาย <laughs> อ๋อมันจะสุ่มใช่ไหมคือเราต้องเดาว่าจะเป็นสีไหน โอ้ยเมื่อกี้ผมดวงดีว่ะกดสีเขียว ผมเห็นไอ้วงล้อนี่มันสีเขียวไงไม่รู้ว่าต้องกดสีเขียว อ๋อไม่เกี่ยวอ่ะอันนี้ตายแน่ตายเอาไม่ตายเอามันไม่ตายวะ <laughs> เฮ้ยด่านนี้ A E I O U เฮ้ยโอ้ในที่สุดก็ได้เล่นแล้วเฮ้ยกูรอด่านนี้มานานแล้วมา ลองหน่อยเว้ย มา พร้อม ค่อยๆค่อยๆให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน หันมาเอ้าโอ้ยอย่าขยับ อย่าขยับอุ้ย อุ้ย เละเลย หัน เฮ้ย โอ้ยเอา เฮ้ย อะไรวะ โอเคอุ้ยด่านอะไรวะเนี่ย โอ้เหมือนไอ้นี่แน่เลยห้ามล่วงนะครับผมจะต้องไปถึงเส้นชัยอ๋อด่านนี้คงจะไม่ยากเท่าไอ้ด่านเมื่อกี้นะ มา ลุยยูฮูลุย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  หุยย่อยหุยอ๋อกันตุกกระตุกกระตุกกระตุก ดึง ดึงเอาล่วงไอ้เหี้ยดึง ดึงเฮ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห เอาแล้วสิมึงเอ้ยไปแล้วเว้ยยูฮู มันโดนมางี้ก่อนแล้วกันฮึบฮึบไปจ้า ไม่ได้แดกกูหรอก โอ๊ยตายยังได้ชกกูเอาเดี๋ยวมึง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 เฮ้ยเร็วเร็วรีบไปรีบไปเร็ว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  อุ้ยเอาแล้วเราต้องไปไหนเนี่ย โอ้โหเฮียเฮ้ยชิบหายกูล่วง โอ้โห มึงจะไปเบียดทำไมวะเฮ้ยอันนั้นไปไหนอะเฮ้ยไปไหนกันอะเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย ตาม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 เฮ้ยอย่าผลักสิอย่าผลักอย่าผลักกันสิ อย่าผลักกัน โอ้โอ้โอ้อุ้ยมาถึงนี่เลยอ้าวอ้าวงามงามกูละมึงงามละงามเอ้ยมาถึงนี่แล้วคุณผู้ชมครับ เอ้าเอ้ยอย่าผลักอย่าผลักเนี่ยเนี่ยดูมันดูมันน้ำใจนักกลาน้ำใจนักกลาเออนะนะอย่านะอย่านะ แล้วเราจะไปตรงไหนต่อ ฮึบเอาล่วงเลยไอ้เหี้ยเอากูล่วงเลยโอ้ <laughs> ไอ้ห่าล่วงเฉยเลย โอเคอ่ะค่อยๆไป เฮ้ยชิบหายอีก10 วิต้องรีบแล้วฮึบ ฮึบโอ้กูแพ้แน่นอนกูตายตายแน่นอนไม่นะไม่ เอื้อ
Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง ข้าอุตส่าห์ชนะด่านเมื่อกี้มาได้ ด่านอะไรวะเนี่ย อะไรวะเฮ้ยอ๋อไอ้นี่ป่ะ ชิงมงกุฎป่ะวะ เนี่ยเราไม่มีมงกุฎ เอ้ยไม่ใช่ เราต้องหนีเหรออุ้ย อ๋อ อ๋อคืออ๋อเราเป็นไอ เหมือนเราต้องไล่ตีพวกนี้ใช่ปะไล่ตีไล่ตีแน่ๆ เฮ้ยมานี่มานี่ไปไหนเฮ้ยเจ้าจะไปไหนมานี่เลย เป็นพวกเดียวกับข้าซะอ๋อส่งไม้ ประมาณว่าเราไม่เอาไม้เอ้าโดนเลยเอาไปดิ เอาไปดิเอาจะเอาวะล่ะ มีการไม่เอาไม่ให้ไม้เอาไปเอ้ยชิบหายนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราโทษทีโทษที
เฮ้ยมานี่เลยเจ้าหนู มาหาป้าป๋ามาหาป้าป๋ามาป้าป๋ามีของเล่นจะให้ป้าป๋ามีของเล่นจะให้เฮ้ยเฮ้ย เอาหายเหี้ยหายไปไหนวะเอาอยู่ข้างบนนี่เองโอ้ เจอแล้วเอ้ยเอาไปเลย ไม่เอาป๋าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ no no ไม่เอา no no no
วายมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยลื่นไอ้เหี้ยเลยกูเอาไปสิกูไม่เอา กูบอกกูไม่เอาไอ้เวนเอ้ยไม่เอาโว้ย ไป ไปก็ไป ไปเลยไป ขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นมาไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้ขอโทษผมลืมตัวผมลืมตัว
โอเคโอเคเราอยู่กัน3คนนะอยู่กัน3คนโอเค รอดแน่ก่อนเฮ้ย เหี้ยละโอเคเกือบไปเราขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละเรารอดแล้วเรารอดปลอดภัยแน่นอน รอดปลอดภัยแน่รอดปลอดภัยแน่ มันถ้ามันขึ้นมาผมจะโดดลงไปเลยนะฮะเรารอดแน่ๆ1 0 วี player ทุกคนนั้นจะอยู่กันแต่ละ อยู่กันคนละทีมนะอ๋อมีคนละสีเหรอ อ๋อสี เราอยู่สีอะไรอะ อ๋อเราสีอะไรวะ ฮะสีม่วงเหรอ เราสีม่วงใช่ปะวิ่งมัวเลยอ๋อกูสีแดงอ๋อผมสีแดงเหรอเนี่ยเอาสีแดงนะสีแดงเอ้าสีแดงก็นำโอ้สีแดงก็ไม่ที่โหลนะไม่ที่โหลก็เฮียแล้วเฮ้ยสีแดงจะที่โหลแล้วอ๋อนี่ครับผมสีแดงอ๋อโอเคโอเคเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนสีตรงนี้ฮะตรงกำแพงเพราะว่ากำแพงมันเป็นสีที่แบบว่าคนไม่ค่อยนี่กัน นี่เลยนี่เลยวิ่งวิ่งวิ่งอย่าขวางเพื่อนอย่าขวาง นี่นี่ นี่ครับนี่ครับได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดง33เฮ้ยทำไมเราที่โหลอีกแล้วอะเราที่โหลอีกแล้วโอ้ ไม่อย่าเพิ่งเอามึงก็เบียดกูจริงเลยไอ้ห่ามึงจะเบียดทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตาย อะไรวะ เอาผมสีแดงไอ้ห่านเอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมCrab Game นะครับผมก็เป็นเกมแนวนี้แหละประมาณนะครับผมโหลดฟรีได้ที่ Steam นะครับผมใครที่สนใจก็สามารถไปชวนเพื่อนมาเล่นกันได้นะครับก็สนุกเหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม Here we go.